รายงานผลการปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านยางบ่ออี ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านยางบ่ออี ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เครือข่ายชุมพลบุรี 3 ประกอบด้วยผู้อำนวยการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 13 ท่าน นักเรียนจำนวน 64 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านยางบ่ออี มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายการเรียน ช่วยจัดกิจกรรมในห้องเรียน จัดบอร์ดการเรียนรู้ต่างๆ ในห้องเรียน ฝ่ายที่ 2 ฝ่ายการงาน นักเรียนแกนนำช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียน ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายสารวัตรนักเรียน แกนนำมีหน้าที่สอดส่องความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียน มุมอับ ทั้งยังช่วยกันเฝ้าระวังเพื่อนช่วยเพื่อน ฝ่ายที่ 4 ฝ่ายกิจกรรม มีนักเรียนแกนนำพากันจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในห้องเรียน 1.2 การประกาศผลห้องเรียนสีขาวและมอบรางวัลเกียรติบัตร โรงเรียนบ้านยางบ่ออี มีการมอบรางวัลหน้าเสาธง รางวัลความสะอาดในทุกๆเดือน 1.3 การดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านยางบ่ออี มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ในการจัดการเรียนการสอนได้บูรณาการสอดแทรกและจัดกิจกรรมออกแบบหลักสูตร เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ 1.4 การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนบ้านยางบ่ออี มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งอารมณ์ สังคมให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมป้องกันให้ห่างไกลยาเสพติดดังนี้ การเต้นแอโรบิก การส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมทุกกิจกรรม กำหนดชั่วโมงเล่นกีฬาและออกกำลังกาย ส่งเสริมการออกกำลังกายทุกๆ สัปดาห์หน้าเสาธง ตรวจสุขภาพนักเรียนโดยบุคลากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางบ่ออี ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเครือข่ายชุมพลบุรี 3 ด้านจริยธรรม ได้นำนักเรียนอบรมค่ายคุณธรรมกลุ่มเครือข่าย 4 โรงเรียน มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการออกเยี่ยมบ้านเพื่อทำข้อมูลรายบุคคลทุกปีการศึกษา 2.2 การคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด มีการมอบหมายให้ครูประจำชั้นเป็นผู้ดูแล โดยทำบันทึกใส่แฟ้มข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษาตามลำดับ มาตรการที่ 3 การรักษา 3.1 มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข ผลการคัดกรองพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านยางบ่ออี ปลอดสารเสพติด 100% 3.2 มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ประชุมเรื่องร้องเรียนจากตู้เสมารักษ์ มาตรการที่ 4 การเฝ้าระวัง 4.1 มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ ติดตั้งไว้หน้าห้องสภานักเรียน 4.2 โรงเรียนได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีการดำเนินการด้านเครือข่ายดังนี้ จัดกิจกรรมครูตำรวจแด ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นโครงการที่มีประสิทธิภาพ หยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เข้าสู่โรงเรียน มาตรการที่ 5 ด้านการบริหาร 5.1 มีนโยบายและแผนงานโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โดยมีคุณครูอดินันท์กระจ่างจิตเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ 5.2 จัดกิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ คลินิกเสมารักษ์ และตู้แดงเสมารักษ์ 5.3 มีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินตามโครงการ มีคณะกรรมการจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง 5.4 สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการจัดประชุมดำเนินงานแต่ละฝ่าย ครูประจำชั้น นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อมอบนโยบายประสานความร่วมมือประสานงานตำรวจประจำโรงเรียน มีการจัดอบรมนักเรียนแกนนำเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียน 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เก็บรวบรวมข้อมูลจากการสังเกต สอบถาม มีการจัดกิจกรรมและเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อลดปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน มีการบันทึกการดำเนินงานของผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง ออกกำลังกายดีชีวีมีสุข สู่วิถีโรงเรียนสีขาว โดยใช้หลักการ PDCA BYBI Model ความสำคัญของผลงาน กิจกรรมออกกำลังกายดีชีวีมีสุข สู่วิถีโรงเรียนสีขาว โดยใช้หลักการ PDCA BYBI Model เป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายการเต้นแอโรบิกในตอนเช้าในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กล้าแสดงออก ร่วมทำกิจกรรม สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด เสริมสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การออกแบบผลงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านยางบ่ออี ได้ดำเนินงานตามขั้นตอน PDCA ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P Plan การวางแผน มีการประชุมชี้แจงวางแผนคณะครูเพื่อรับทราบปัญหา ขั้นที่ 2 D Do การปฏิบัติตามแผน ผู้บริหารครูนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติและกำหนดหน้าที่ที่รับผิดชอบ ขั้นที่ 3 C Check การตรวจสอบ มีการติดตามประเมินผลวิเคราะห์และอภิปรายผล ขั้นที่ 4 A Action การปรับปรุงการดำเนินการให้เหมาะสม ผู้เรียนเกิดความสามัคคีและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่มั่วสุมยาเสพติด ผลการดำเนินงานหรือประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับวัตถุประสงค์ นักเรียนโรงเรียนบ้านยางบ่ออีมีสุขภาพแข็งแรง และห่างไกลจากยาเสพติด รางวัลที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนบ้านยางบ่ออีได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันแอโรบิกงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน